มาสบายดีทุกคนสบายดีตอนแรกๆตอนนี้กำลังจะไปอันแมนมาโบกอยู่สวนมันนะ ว่าหากระเลิกเห็น หากินข้าวกินน้ำไปเลยแล้วไปไปเบิ่งน้ำเดียวเลย ทางกระจักซ้ำเลย ทางไปบ้านจอมหาดเนี่ย ไปทุกคน จากไม้แมนมีบีมีดอก
มีหาเป็ดจะเป็น
เอาแต่ก็ยังไป
เช้านี้ครับเวทนี้มาเตาเห็นตอนแรกอะ
ฮะ
พระราชวันนี้เวทนี้มาเตาเห็นตอนแรกอะนี่
เอาพาไปนำ
โอ้โหผู้ค้าได้
<coughs> เอาพาไปตัดไม้แม่นมาโบก แดดพอดีส่องหน้าส่องตาเลยแดด ตอนแรงๆสามสี่โมงสามโมง สี่โมง เออ แดดพอดีแย่งตาแบบพอดีอัน
เห็นบ่
ตะเวนอันนั้นเลยนะ
รถไถกันเนี่ยยังยืมมือมาจับ
นี่นะแดดพอดีแบบ ซึ้งหน้าเลย
เย็นสบายดีเนาะ
เย็นแล้วเนาะ
เยอะอากาศแบบนี้สบาย
ยามหนาวแล้วเด้เย็นเย็น
ปลูกผักเลยนะ
แดดออกแบบใสๆแล้วก็ลมพัดเย็นๆนอนอยู่เถียงนาสบาย
อย่าปลูกผักอย่างนี้นะคะ
ยกมาขามหน่อยแก่ๆทางนะ
บ่เลย
ไปทางไหน
เราได้เอาพี่บอก
แนวอะไรแต่จะเห็นไปเห็น นี่นะทางบนนี้ละยานนะ มันยากอยู่ ว่าเมื่อเช้านี่เห็นรถไถเขามาแล้วรถไถเขาขาอยู่นี่ ดีๆได้เขาเอ้ย
บ่ต้องยานลงแน่นอน
ทางอะไปตักน้ำนะทุกคน ไปตักน้ำกับสาวสั้นนั่นแหละ
เออไปตักพี่บอก
เออตักนี่ เออเสียวโอ้ยทาง
โอ้ย ไปทางผิดไปนะ
เอาแล้วไถมานะแบบมีโอกาสค่ะสุดๆเลย วันนี้เขาไม่เที่ยวแล้วนะเขาเอ็ดทางใหม่เขาเที่ยวทางนี้ อันนี้นะไปตักน้ำเที่ยวชัดเลย <laughs>
แต่คนเอ็ดไปได้
โอ้ยน้ำ
ล้างรถเลย
ยังทันได้แห้งไปเลย หากระแดดวานนี้กับไปคุดจิล้อเลยเมื่อวานนี้กะ มื้อหน้าขึ้นไปคุดโคกพัวมื้อหน้า เย็นเย็นพี่น้อง แบบย่ามหนาวนะเดินซิป พอดีลมพัดโค้งเข้าอันดอกเข้าดอกขาวๆมันอันนั้นนะพอดีมันล่น เย็นเย็นสบายใจ
ลมพัดโหยโหย
เย็นนี่ได้มือนี่เถอะ เจ้าน้อยมันก็หนาวก็นี่ขี่รถไปได้นี่กะหนาวแห้ง
หายเด้เวลงคลิปไปถ่ายคลิปเลย
ลงคลิปไปได้นะ
เออละ เพื่อผู้อื่นไปยังไงก็ลง
ก็เลยที่อันล่อส้มคลิปสะเทาะกะล่อส้มเด้อเพราะว่า อันเพิ่นน่ะลงคลิปไปได้นะช่วงนี้นะ
ท้อแห้งเดี๋ยวนี้นะจะอยากให้คลิปแล้วค่อยเมยค่อยท้อ ไม่มีกำลังใจเลย
กดเอา นี่นะทุกคนเอ้ยแบบอากาศหะนะอากาศได้แห้งเลยเนาะท่านน้อง แบบเย็นๆเลยลมกับพัดค่อยๆเออเร็วไปชิเลอกับสีเขียวเร็วไปเถอะกับเฮอหน้าทั้งหมด
แล้วก็เลี้ยวมาที่เรือกลายเป็นสีเขียวนี่นะ
นี่ป้าเพิ่นฝากมาเฮอเบิกหน้าเพิ่นดีได้ เอาเข้าเพิ่นชองแล้วบ่ กะซองเลยหน้าเพิ่นน่ะนี่ หน้าปลาคอยนี่เพิ่นฝากมา
งามเนาะปีนี้เนาะ
เอองามนะเขาปีนี้นะ สูงท่วมหูเขานะปะหน้า
เฮ้ยงามเลยแม่ โอ้ยอย่าดอดนี่อยู่ดีดิ
แล้วนี่เก็บได้ที่รถ
ยังพุกเพลงน้อยๆอยู่นี่ แล้วแบบพวกเขา
เอ๊ะเป็ดนี่รถแห้งไม่มีเบรก นี่นะทุกคนมาหอดแล้วอันนี้เฮาเดินเขาเลยเดินเฮาไปตั้งน้ำละ นี่
นี่บ่
เออจอดนี่แหละ ซื้อมาบุก
อือสิเลยเด้อระบบเออเออ
เอออย่างก็จะตกตะบ้าละ เขาว่าอย่างนี้ เยอะชมในมื้อนี้ท่านได้กินชมซ้ำ
ไม่กินตามมะฮุ่ง
เนาะมื้อนี้เนาะตามซื้ออันนะ
มากระถินได้มีมากระถินแต่ไม่มีมะฮุ่ง อย่าลืมซองคอยเด้อ
มันต้นอันนี้นะ เราไม่ได้ปลูกเอาแม่นบ่
ไปกินนึ่งมกอันยามหนาวนี่ดังไฟนะกับมกมันต้นมกมันแก้วอย่ากินมันแก้วเด้ชิเลย
นี่เด้คือ มาโบก
นี่เด้ แต่ไม่เห็นมกบ
ไปหาเบิ่งนี่ แดดพอดีแยงตาเลย
ไม่เห็นดอกมาละ
ดอกมันซื้อมา <laughs> อ้าวถือผ้านี่เอา เอาก่อนไหม
เอาทางโลก
โอ้น่ะดอกจิเกนโพดเลยเนาะ
ชิล่า
น่าฮะ อันเจ้าของหน้านะก็ไม่ได้เอาอีได้
อืม
พิลึกเนาะ <laughs>
ลึกมีโซน
สะงอ หน้าพระเจ้ามีดอกไม้มือหมอกของขวัญอาจารย์นั้นมีเอาไปอีได้เพิ่นกะหาขอน้ำเขาหุ้นเพิ่นกะได้ มึงเฮาโหก่อนเด้อ เฮาไปเอามาโบกก่อน ที่เราเอามาโบก
โหหักได้
เห็นแต่คือมัน
กินหาก่อน
กอรู้ไหมเขาดอกอันนี้ก็ได้ เขาปุในโหก็เลย
บกล้าบกล้า
ก็เลยได้เอ็ดโหอ้อมเอาสิ
ยันโหหัก
เฮาทางเรือบัดนี้
นี่ก็โห
เฮาทางนี้น่ะนะ
ไม่กินมุกมันต้นนะ กะทิมันต้นโอ้ยเห็นแล้วหมดแล้ว ไม่นั่นนะคะ
<laughs>
น่ะฮะเห็นเนาะที่พูดนะ เห็นแต่นี่
เอากันนั้นว่าจังเฮาทางนี้เฮาทางนี้ตัวเองก็ย้างไปพู
ว่าเออ
เชอนี่เนาะคอยนุ่งเซอนี่เป็นคุที่ล้อเมื่อวานนี่ล่ะเขาว่าเสื้องามนะเสื้อพอได้นี่ คอยเลอะเสื้อนี่ตอนไปตลาด ซื้อมาเฮ้อพอ บาดเพิ่นนุ่งบาดเพิ่นไม่นุ่ง
สมสุวรรณเองฮ่าฮ่า
<laughs> บ่เพิ่นก็นุ่งอยู่หากะนุ่งทำเมื่อวานนี้ดอกอันก็จับนุ่งเห็นว่ามันงามดิ
เออ
เพิ่นแก้ไว้ก็เลยลักนุ่ง
โอ้นี่นี่นี่ ปลามันเนี่ยจนเน่าละ
เบิ่งเฮาไว้เบิ่งน้ำสะเทาะก่อน
น่าเสียดาย ทำไม่ได้
หกหาบแหง ซิเลอร์
สี่มะหนึ่งสองสองแล้วก็อยู่ด้วยหันสองมะแล้วก็อยู่นี่
<laughs> ยังทันเห็นมาบุบซ้ำ สะเทาะเป็นสีสีอยู่ เออกำลังอ่อนๆเลยเนาะ
เด้ เออ
เบิ่งเด้อทุกคนสิ
นี่นี่นำมานี่สี่มะห้ามะหกมะห้าหกเอาเบิ่งไป
นี่นี่นี่ฮอนจะแลนนี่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  มะโบก
นี่นี่มีบ่เนาะ
ลมพัดเย็นๆเลย นี่มาตั้งเพจอยู่นี่แล้วก็นอนเว้นมืดมือ ฮะ
เดี๋ยวเขาได้เพื่อนมัน
เอาได้สั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเอานั่นนี้ เพื่อน เออไม่พี่เอาได้อีตนมันเพื่อนเป็นยัง
จะไม่เขาก็เคยมาเอาเด่นเลยเออแมงมา
สเปนย่าแมงมาเอาแมงมาเลาะสเปนก่อน
มา นี่ทุกคน พอดีนึ่งสำนี้นะ
อย่าโอนได้ไหม
มามามา อืม ขออภัยในเล็บดำด้วย
เป้มึงมีบิ๊กแกได้สกุลคนปิดเอง
เออหนาเท่าเอ่ย
คักแค่แค่ถ้าปูแตกแล้วปูมาโบปูเขาปิดเข้ามาแบบมันอันนั้นมันเป็นอันมากปืนเข้ามาปิดอันนั้นแบบมีความสุข
แต่บิดี้
ไอเราก็เตี้ยซะด้วย
นี่นี่นี่มีดเนี่ย
หมอเลยดูนี่
อู้น่ะอยู่เทิงกันนี่เนี่ย
บัตรตัดขึงมาอ่ะ
มันตะเลน
ดูดู
อ้าวดึงลงแล้วก็มีดตัด เฮากะบ่สูงซะด้วยนี่นี่เบิ่งดูนี่หมานี่แห้งใหญ่ อ่อนอยู่ได้นี่เด้
ได้เพียงมานะเป้งยัน
นั่นล่ะเพ่งมา
เชื่อแล้วพอนะ ตัดไหมก็ไอ้แม่แม่นะ อะไรเขาเป็นนะ บิดมาข้างทำไม
ผ่าดูนะ
บอไอ้ยัง ผู้ชายตัวกูแมน
อืมโดยเถาะโดย มาลองก่อนมา
พอมาตัวเอ็มแม่งมา พอละแมนแมนมาบุก เด็ก เพื่อสเปงแมนมาบุก ว่าจะลองแมนเบิ่ง สูงตัวมาบุกกะ
เป็นเอ็นแม่
นี่ <laughs> พอแล้ว
เออนะ <laughs> อย่าชี้ยันแมนผู้เดียวก็ได้เถอะเอ้ย
หยัดเดี๋ยวแมน หยัดเดี๋ยวแมนมาบุก เป้งเอ้ยเป้งเป้งเคอมันนั่นเคอมัน
ได้สุดละ
แม่นบุหรือแม่นคือบุมาพอแล้วพ่อเป้ง
เออนะ มาจะได้
แก็บเลยติง สลาแมนมาหนึ่ง พ่อวันนี้
เออนี่อ่ะ <laughs> แม่จำนี่ก็ขี้ถี่เนี่ยโอ้ มางามมาขี้ร้ายกับแม่
การนั่นสเปงใช่ไหม
การนะได้เก็บมาโบกอยู่ ปอตัว
เห็นอันนั้นเลย
คือสำนี้มันก็มีมาโบกสิได้
มันก็ว่าผม
นี่ เล็บกระดำ
นี่ก็เป็นโอเป็นนะนี่
เอ้า
ฉันว่าคอมเมนต์เป็น
แม่นเป็นพลูนกันตอนนี้
เอ้า มันเป็นคือมันดิ แม่เด็กอยู่นี่คือสองมา
นั่นแหละมีสองมาสาม สอง เออ ส่วนมันต้นปีนี้ก็ได้ก้นแต่ส่วนเดียวเลยปีนี้นะ ก้นกับก้นกลางคืนพี่น้อง เพราะตอนกลางเว้นก็ ไปโรงเรียนพ่อก็ไปเว้แม่ก็อยู่เฮินอยู่หานเนาะ น้องก็ไปโรงเรียน ก็เลยอาศัยก้นกลางคืนเอา เอาใต้โคมเอาใต้โคมมันนี่ล่ะ ยามหนาวๆนี่ล่ะก้นก้นมันต้นกะ
มันจังบ่หนาว
มันจังบ่หนาวบัดบัดเฮ็ดเวะแล้วก็มีหนาวเลย เฮ็ดเวะก็มีหนาวเพราะเฮาก้นมันเนาะมันก็ใส่เหือใส่แห้งแล้วก็ ลมก็พัดเย็นๆนี่ล่ะ ยามบุญก็เขากลายไปแบบถ้ามันจะพลาดนะเขากลายไปบุญวุ่นวันวุ่นวัน เขาเอิ้นเจ้อ เห็นหมู่ไปบุญ คนมันแจ๋วนะ คนมันต้นกลางคืน นี่นะทุกคน ถ้าเราอยากรู้ว่ามะบวบมันหวานหรือมันขมเนาะ เราก็ต้องเอาลิ้นเล่
อ๋อขนาดนี้ต้องไหวแล้วแหละ
เพราะว่าอันนี้เขาปลูกเอาเนาะบีวานกับพี่เชื่อแหละ มันมีอันขมไอ้ขมจนแบบแกงเสื้อปลานี่กินไม่ได้เลยตอนยังน้อยนะแกงเสื้อปลา มันบวบขมนี่ขมอลีลอนี่ ขมก็แตงงี้
แม่นอันนี้ค่าคือปิดเอาเนาะ
ขมจนแบบยอดมันก็ยังขมนะค่ะมันบวบมันขมนะแกงนี่กินไม่ได้ ค่ะมันบวบมันหวานนี่หวานแล้วก็หอมเออเออ จึงมันเลยสะเทาะได้ตกเชื่อโห
มันละมันต้องยาวแบบต้องยาวเป็นมือใหม่แล้วมันละ
เชื่อมันค้างบ่ จะได้ก็มายามอีแล้วน่ะมันยังน้อยๆอยู่ก็มี
มันชอบนิ้วสีนี่ก็มีอันนี้ก้อย
มะโบบ
อืม
มะโบบ
อืม ไม่แค่ มันนี้แค่
ขี้อยู่เนาะ
อืม แก่ละ รีบเอาแย่น้องมันยังน้อยอยู่
อืม เอามานี่คือไปเอาเซตเล่นนี่นะ
เอาตัวนี้ก่อนเห็นแล้วค่ะ
แม่นได้ละบ่เสะเทาะเอ้ย
น่ะฮะมันไอ้รถมันแค่เนี้ยเซอ แซ่บ
สิเลอเบิ่งดู
อยู่นี่ พวกกลิ่นมันเนี้ยเซอ อ่ะ แซ่บเลยนะ เขาจำกินไปเลย
พอพอ
อย่าหัวเราะ
เยอะอะไรเสียบเยอะของเขาจำกินจำกินเยอะไม่แข็งนะ
จะกินได้เลย กะ เขากะสั้น
เยอะลม
เขากะเขากะ
ที่กินบ้าข้าวหลามเนี่ยนะ เสียบ้าข้าวหลาม
หมูจ้า
ไปทุกคนออกก่อนมานี่ ได้หลายเติบได้นี่นี่ ปลานี่
ไปเบิ่ง
มีแต่มาอ่อนๆทั้งมือนะดีแต่เขาเอาเฮ้ย นะเขาคือคือนี่ว่าน้ำท่วมหลายเนาะเขาได้ป่าหลายดูเขาก็ไม่ได้เข้ามาเบิ่ง มันอยู่ในลึกลับ
เบิ่งอันนี้
พี่ได้เขาออกทางทางนี้ ไปออกไปเอาพระนั้นก่อนไปเบิ่งพระนั้น พระเขาหารู้ไหมตอนนั้น นี่ทุกคนเออจนตะเวนตกดินยังไม่ได้มืออยู่นางแองกับหมูหมูใส่หมูอยู่ห้องเฮ็ดนำกันตั้งแต่มหนึ่งจนฮอดมสี่เมื่อกี้นี่ เพิ่นมาเพิ่นแวะแอนนำหึงเติบมึงดู ตะเวนนะจนตกแล้วมันจนยาแย่ตาแล้ว <laughs> ไปไปแม่นพระนี้ก่อนเข้าท่านนึงในในมือฟ้ามือนึงเข้า รถ
ลืมทางเข้า
ตีนสอด ได้ยางมือเลยนี่รถตีนสอด
ลืมทางเข้า ลืมทางเข้าโสดละไม่ได้มาถึง ก็ยังไม่ได้
<laughs> พาได้ซะป้านี่บอก ป้านี่นะเนาะป้าสปายายแล้วยังเขาเห็น นะทุกคนโอ้ยรถตีนสอดเนาะเขาได้ยางมือแท้แล้วมือนี่น่ะ มือเหินไปแล้วมือกระคำกระหานหานจีนเขาเจ้ากระปิด
ติดกับทางเลย
มือเขาเอา สิเลยเฮ้ย ก็ก็ล้มแล้วบัดนี้สุ สิเลอร์มาโบบนะ
ปลูกที่จะปลายมาปลูก โอ้โหโห
พี่ละแหวมือละนี่สุ นะฮะ เป็นพี่ละนี่
มันมาเผอิญนะเลย
สิเลอร์มาโบบนะเอาไม่ได้ละเมอเด้อเฮ้ยคำแล้วรถกระตีนชอดนี่นะ
เด้เด้เด้ มานี่มานี่
พี่ปิดมา
กินทอดแต่เธอกับยางมือฉันจะขี่รถ
คำละมือพันขี่ภาษาอีเด้
มาดูแม่เลย
นี่แหละทุกคนเอ้ยรถตีนสอดข้อกะยางเอา อีตนดิวรถ มาในคำยางได้อยู่
เช้าเอาเธอ ไปเช้าเอา พยางเดี๋ยวเบอร์ไป
น่ะ ตีนสอด นักมาบุกกับพ่อมัน
น้ำความเดียวของเราอะทำมาเดียว
บอกได้ ยางมือเธอข้างหน้านี่แหละ แม่เสียงรถกะกุดกาดกุดกาดอยู่ ไม่ได้ดอกมีเชี่ยวอีแม่ขายควายซื้อรถใหม่นี่สุ ยางยาง แบะไม้มือน้ำ จะแม่นทก นี่ มาโบกนักได้ เห็ดน้อยๆนี่ก็นักได้ ตอนมาอากาศดีแหละขี่รถเนาะเย็นๆ มันมือนี่มือเลยยางมือ เป็นนั่นละท่อ ไปเลย บิดซ้ายบิดขวาก็รอ
ถ้ามึงนะมึงย่า
ไปไป
รับ
ว่าจะไปเอาแมงข้ามก็ยาแหละคำละพอได้เห็นตัวแมงข้ามไม่ได้เด้ ให้เพื่อนไปทายหอมผู้ไป งานขึ้นหอมอีอ่ะ มีมีรถผู้บ่าวกายมาเนาะ เขาติดมือนำนี่ <sighs> ยางมือเดียวทุกคน <laughs> เหมือนยางขึ้นหอมเนี่ย คนออกกำลังกายอืมอืมอืม เสียงแม่งอันนี้ก็ นี่นะทุกคนค่อยยางมือทางกลางหน้าเฮ้ยจะเถาะเพิ่นขี่รถมือทางหลง ยางมือเพลียวมืดมืด <laughs> ค่อยคนขี้ยานได้บ่อะไร มันเป็นทะแม่งทะแม่งทางหลังมา เย็นเย็นเนอะ มีสติ <laughs> ตั้งใจ ยางมือทางกลางหน้ามันจังคือแต่มันก็ได้เข้าป่าอีกเด้ แต่ก็ย่าเราเคยยางมาอยู่สี่ปีผู้ยางมาเห็นคู่มือคู่มือก็มาทางนี้ นักกับนักคาดบ้าเลย ลมพัดเย็นๆเสียวหลัง ไม่แม่นเว้า <laughs> ก็ยาน มากอะเนาะเฮามาตอนเช้ากับตอนกลางเว้นเราไม่ได้เคยมาตอน แบบแบบนี้ แต่ก่อนมันตื่นเขาก็ขี่รถไถมามากับพ่อกับแม่ก็บ่ขี่รถไถมาเนาะมันก็บ่เป็นว่า อันนี้เขาย่างมาผู้เดียว แต่ก็ก็เคยย่างมามืดๆก็มากับหมู่มากับแม่กับเอย อันนี้เขาย่างมาผู้เดียว มีมองมีมอง มีแนม มามาฮอดบ้านแล้ว อุ่นใจหน่อยหนึง แต่ท่านฮอดเฮิน แต่ท่านฮอดเฮินซ้ำ เฮามาฮอดบ้านก็อุ่นนี่นะมาฮอดหาด <sighs> แม่โอ้ย่านก็ย่าน <laughs>
ตายแท้ทำไมไม่เห็นเรียกกระต้มหลายใช่ไหม
ว่าจริงใช่ป่ะ คนไทยเรียกร้อยร้อยเบส